กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับผมกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตคู่ตกค้างของวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาครับผม เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผมสำหรับคู่ตกค้างครับมีเตะด้วยกัน 2 คู่ครับ คู่แรกราชบุรี FC เปิดบ้านพ่ายทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป1-2 และคู่ถัดมาครับขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป2-1ทำให้ตารางคะแนนไทยลีก1มีผลอัปเดตดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 ครับยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแข่ง 26 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 66 มี 64 คะแนน อันดับที่ 2 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง 27 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 27 มี 60 คะแนน อันดับที่ 3 BG ปทุมยูไนเต็ดแข่ง 26 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 14 มี 46 คะแนน อันดับที่ 4 ราชบุรี FC แข่ง 27 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 9 มี 43 คะแนน อันดับที่ 5 การท่าเรือ FC แข่ง 25 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 11 มี 40 คะแนน อันดับที่ 6 เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง 26 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 4 มี 38 คะแนน อันดับที่ 7 PT ประจวบ FC แข่ง 26 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 9 มี 37 คะแนน อันดับที่ 8 ลำพูนวอริเออร์แข่ง 27 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 35 คะแนน อันดับที่ 9 อุทัยธานี FC แข่ง 26 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 4 มี 34 คะแนน อันดับที่ 10 สุโขทัย FC แข่ง 27 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 6 มี 34 คะแนน อันดับที่ 11 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 27 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 17 มี 32 คะแนน อันดับที่ 12 นครราชสีมามาสด้า FC แข่ง 27 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 18 มี 31 คะแนน อันดับที่ 13 หนองบัวพิชยะ FC แข่ง 27 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 16 มี 27 คะแนน อันดับที่ 14 ระยอง FC แข่ง 27 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 20 มี 26 คะแนน อันดับที่ 15 นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง 26 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 23 มี 21 คะแนน และอันดับที่ 16 ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง 27 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 42 มี 15 คะแนน และตามโดยโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 28 ครับ วันศุกร์ที่ 4 ครับ มีเตะด้วยกัน 1 คู่ เวลา 19 นาฬิกาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับหนองบัวพิชยะ FC วันเสาร์ที่ 5 เมษายนครับ มีเตะด้วยกัน 3 คู่ คู่แรกเวลา 18 นาฬิกา พีทีประจวบ FC เปิดบ้านต้อนรับลำพูนวอริเออร์ คู่ถัดมาเวลา 19 นาฬิกาทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับเมืองทองยูไนเต็ด คู่ถัดมาเวลา 19 นาฬิกาเช่นกันครับ การท่าเรือ FC เปิดบ้านต้อนรับอุทัยธานี FC วันอาทิตย์ที่ 6 เมษายนครับ มีเตะด้วยกัน 4 คู่ คู่แรกเวลา 18 นาฬิกาขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับราชบุรี FC คู่ถัดมาเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันครับ BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับนครราชสีมามาสด้า FC คู่ถัดมาเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันสุโขทัย FC เปิดบ้านต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายครับเวลา 19 นาฬิกานครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับระยอง FC ก็ผ่านไปแล้วครับผมกับการอัปเดตคู่ตกค้างครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอันดับเลื่อนนะครับสำหรับ 4 ทีม และสุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับการสรุปตารางคะแนนไทยลีก 1 ในสัปดาห์ที่ 28 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ